สนับสนุนโดย บรายโฮเซล
อย่างที่ได้บอกเอาไว้นะครับผมว่าความเลยเถิดของเธอนะครับในความสนใจในเรื่องของ ไอ ที และ gadget ต่างๆเนี่ยได้ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในประเทศ และปัจจุบันนี้จนถึงต่างประเทศแล้ว กับล่าสุดเลยนะครับตำแหน่ง Miss Twitter World
ค่ะ
ก็คือเป็นตำแหน่ง Twitter World แต่เผอิญเป็นผู้หญิงเขาเลยต้องให้ Miss Twitter World หรือเปล่า
ใช่จริงๆมีมิสเตอร์ด้วยนะคะ
Mister Twitter World ด้วย
แต่ว่านานมากแล้วตั้งแต่ประมาณปี สองพันเก้า แล้วค่ะ เป็นช่วงแรกๆก่อนที่คำว่าเจ้าหญิงไอทีจะมาอีกค่ะ
อ่า แต่มันเป็น step นะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีมีตำแหน่งเดียวโป้งให้เลย มันจะต้องมีไล่มายังไงบ้างนะ
ก็คือเขามีโหวตกันเป็น
อ่าฮะ
Miss Twitter Thailand Miss Twitter เอ่อ Asia
เชียร์
แล้วก็ Miss Twitter World ซึ่ง
อ่าฮะ
เอ่ออันดับต้นๆคือ Miley Cyrus ซึ่งเขาดังมากที่อเมริกา
อ่า
แล้วแฟนคลับเขาเยอะกว่าซีเยอะมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็แบบด้วยความที่ตอนนั้นทำรายการออนไลน์ แต่ว่า
อืม
ฝรั่งเนี่ยก็โพสต์มาบอกว่าเป็นไปได้ยังไงที่เธอจะได้ชนะ Miley Cyrus เป็นเพราะว่าแบบแฟนคลับเธอยังน้อยกว่า Miley follower เธอน้อยกว่า Miley Cyrus อีก
เออ และต่อไปกับการที่ถูกเลือกให้ไปงานของ Google
ค่ะ ก็ตั้งแต่ประมาณ
ที่อเมริกาหรือที่ไหนฮะ
ที่อเมริกาค่ะ
ที่อเมริกา
ค่ะ ก็จริงๆหลัง Miss Twitter World เนี่ยก็เอ่อสื่อต่างๆเนี่ยก็เลยเห็นว่ามันน่าสนใจนะตำแหน่งนี้คืออะไรอะไรเงี้ยก็
อืม อืมอืม
ก็เริ่มมีสื่อหนังสือพิมพ์มาสัมภาษณ์สัมภาษณ์
อืม
พี่ๆสื่อบางคนก็จะบอกว่าไม่รู้จักน้องซีคือใคร
อ่า
ซีศิวัฒน์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็พอเขาไปถามคนรู้จักซึ่งอยู่ในแวดวงไอทีเขาก็บอกน้องซีที่เป็นเจ้าหญิงไอทีไง
เออเออ อ่า
หลังจากนั้นก็มีการพาดหัวข่าวคำว่าเจ้าหญิงไอทีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หลังจากนั้นสื่อต่างๆก็repeat คำนี้ว่าเป็นเจ้าหญิงไอทีเจ้าหญิงไอทีมากกว่าคำว่า
เจทีอ่าฮะ
Miss Twitter World อีก
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาของของคำว่าเจ้าหญิงไอทีมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี้ยนะคะก็ได้รับโอกาสที่ดีๆจากคนในแวดวงไม่ว่าจะเป็น
อ่าฮะ อืม
Google Microsoft ที่เวลามีหมายข่าวที่ไปไปต่างประเทศนะคะเขาก็จะนึกถึงเราเป็น
อืม
top list
อ่าฮะ
ว่าใครที่จะสามารถไปสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษได้ แล้วก็มีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที พอสมควรและเป็นที่ยอมรับ
อืม
อย่างเช่น Google ไอ โอ ปีที่แล้วเนี่ยมันน่าภูมิใจมากเลย
อืม
เพราะว่าเขาเลือกแค่คนเดียวนักข่าวคนเดียวของเอเชียแปซิฟิก
อืมอืม มันยากยิ่งกว่าขอวีซ่าอีกนะ
ใช่แล้วเป็นอะไรที่แบบ อุ้ยเขาเลือกเราดีใจจังเลย
เออ
อย่าง Microsoft เนี่ยก็ได้ไปเอ่อ Lotus เอฟ วัน ที่เขามาที่สิงคโปร์ค่ะแต่ว่า
อืมฮึ อืมฮึ
ได้ไป insight กับ Regional เขา
Night Race อะไรของเขาที่นั่นอือฮึ
ใช่แต่ว่าที่นั่นเนี่ยเขาให้ไปที่ห้องพิเศษของ Lotus เอฟ วัน ไปแล้วเขาก็happy มากทันที Microsoft เมืองนอกก็แบบชอบอะไรเงี้ยก็feedback
ครับ อืม
กลับมา Microsoft เมืองไทยก็
อ่าฮะ
ก็เลยดีใจค่ะที่เหมือนกับเเราทำหน้าที่ผู้สื่อข่าว
อ่าฮะ
ไอ ที ได้ดีเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ให้โอกาส
และโอกาสที่ได้มาแต่ละครั้งเนี่ยที่ไปต่างประเทศนะครับผมก็ต้องเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะ
ค่ะ
และที่สำคัญไม่ได้ไปงานของเขาเฉยๆไปและถึงตัวกับตัว head เจ้าของด้วย
ใช่แล้วผู้ก่อตั้งของตอนนั้นที่ไป Google เนี่ย
ผู้ก่อตั้ง อืม อือฮึ
เป็นปีที่ Larry Page ขึ้นเวทีพูดเองอืมแล้วก็ Sergey Brin เนี่ยมาหลังเวทีที่เป็นช่วงของ press reception คือช่วงของการประชุมกับนักข่าว
อืม
ซึ่งมีนักข่าวแค่ สี่สิบ คนเอง อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาแล้วแบบซีก็หันไปแบบนั่นคือ Sergey Brin ทุกคนก็หันไปแบบ
อืม อ่า
ช็อกทีนี้เขาก็โดนลุมเลย แล้วซีก็แบบก็แบบขอก็บอกเขาว่าเออเนี่ยขอขอ
อ่า
shake hand ขอคุยกับ Sergey Brin บ้างได้ไหมอะไรเงี้ยทีมงานเขาก็เห็นความติงต้องของเรานะฮะทีมงานก็โอเคโอเค
อ่า อ่าฮะ
I เห็นแล้วว่า you madness มาก
เออเออ
you แบบรู้จักอะไรเงี้ย Sergey Brin เดี๋ยวตื่นเต้น
อ่าฮะ
เขาก็เลยให้เขาไปคุยก็ shake hand กับ Sergey Brin แล้วก็พูดคุยกับเขาค่ะก็ก็happy
อืม
ดี
อ่าฮะแล้วเวลาที่เราจะไปคุยในโดยเฉพาะเรื่องของไอทีเนี่ย เรามีความกังวลไหมว่าเขาจะมองเรายังไงเอ๊ะเราฉลาดพอหรือเปล่าเราเรารู้ลึกพอหรือเปล่าหรือว่าเราแน่นอยู่แล้ว
ตอน Google ซีจำได้ซีมีถามโจทย์หนึ่งเขา ซึ่งซีสงสัยมานานมากแล้ว
อืม อืม
Google อะ search ได้ทุกอย่างบนโลก search เจอทุกอย่าง
อ่า อ่า
ถ้าเราจะทำให้มัน search ไม่เจอ
อ่า
อะไรสักอย่างหนึ่งอะทำได้หรือเปล่า
เออ
คำถามนี้จริงๆซีก็ตอบได้ว่าทำได้แล้วแหละ ถ้า search ให้เจอได้ก็ต้อง
เออ
search ให้ไม่เจอได้ถูกป่ะคะ
เออใช่
สมมติวันนี้เราจ่ายตังค์ให้คำค้นหาเราอยู่อันดับต้นๆ
อ่า
นะวันหนึ่งถ้าสมมติเราทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสื่อตีพิมพ์
เออ
นะแล้วเราต้องการลบประวัติบนโลกออนไลน์เรา
เออ
เราจ่ายเงินให้ Google Search ไม่เจอได้เปล่า
อืม
จริงๆอ่ะเป็นประเด็นที่ผู้ก่อตั้งอ่ะพูดกันอยู่เหมือนกันอืมซีก็เลยซักเขาไปอีกว่า
อืม
แล้วเคยทำหรือเปล่า
อืม
อ่าเพราะเป็นประเด็นเรื่องของจรรยาบรรณแล้วนะ
อ่า ใช่
ว่าการที่เราจะลบโปรไฟล์ใครแล้วเขาจะเลือกได้ไงว่าเขาจะลบหรือไม่ลบถูกป่ะคะ
เออ เออจริง
มันก็เป็นประเด็นที่เราแบบเรารู้สึกเราแต่เราก็อยากรู้นะคะก็เป็นประเด็นที่ที่เขาก็ตอบดีเขาตอบดีค่ะเขาก็ตอบว่า
เออ อ่าฮะ อืม
เขาดูเป็นเคส by case ถ้าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสละสำคัญต่อผลกระทบต่อความมั่นคงต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำแต่ว่าในประเด็นทั่วๆไปเนี่ยเขาคิดว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นแต่ว่าเขาก็ยังตอบแบบ
อืม อืม อ่า อ่าเพราะว่า
กำกวมกำกวมอยู่เห็นเห็นซีซักเห็นซีซักแต่ก็เป็นประเด็นที่
กำกวมกำกวมอยู่ นะ
ผู้ก่อตั้งเคยคุยกันก็แสดงว่าแน่นอน
อ่า เวลาซีจะไปสัมภาษณ์ใครก็เตรียมคำตอบไว้ดีๆ <laughs> นะครับ
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นเลยค่ะ
ไม่ขนาดนั้น
นานๆทีจะมีแบบเออไอเดียตรงนี้ผุดขึ้นมา
เอออ่า อ่า นะ อ่ะคราวนี้เนี่ยเรานะครับผมรู้จักโลกของไอทีมามากไม่รู้มากตั้งเท่าไหร่ละ คนที่รู้จักเราก็มากขึ้นตามเท่านั้น
อืม
เวลาจะทำอะไรตอนนี้เนี่ยเราต้องคิดเยอะไหมอย่างเช่นในเรื่องของการนำเสนอไอทีเพราะตอนนี้นอกจากมานั่งแคร์ตัวเราทีมงานด้วยแน่นอนต้องแคร์ follower ของเราด้วยหลายๆอย่าง
อืมใช้คำว่ารู้ใจดีกว่าค่ะเพราะว่า
อืม
เอ่อปีก่อนๆเนี่ยเราเสนอเรื่องไอที ตอนที่เทคโนโลยีมันไม่ขนาดนี้ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ย พอเราทำไอทีเข้าไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่า แล้วเวลามีคุณป้าคุณพี่คุณน้องแต่ละคนที่มาเจอเดินมาเจอซีแล้วแบบน้องซีคะแบบเออดูรายการซีอะไรเงี้ยเราดีใจมากเลยนะ
อืม
แล้วซีจะถามเขากลับทุกคนว่า
อ่าฮะ
พี่ดูรู้เรื่องไหมคะซี cover เรื่องที่เขาอยากรู้พอหรือเปล่าหรือบางทีไปเจอ
อ่าฮะ
ลูกค้าที่การบินไทยอย่างเงี้ยพี่ๆที่การบินไทยก็จะบอกว่าดูเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าพี่ดูว่าเอาเอาอะไรมาทำการตลาดกับที่การบินไทยได้บ้างมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซีก็รู้สึกแบบเอ้ยเขาดูเขาดูแล้วเขาเข้าใจด้วยใน
อืม อืม
generation ที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปถ้าเขาเข้าใจซี
อืม
happy แล้ว แล้วก็
อ่า
อยากทำให้ให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ค่ะ
อืม เวลามันมีสินค้าบางสินค้ามาแล้วพอเราใช้ไปจริงๆแล้วเราเราเราควรที่จะต้องทำให้มันขายได้อะให้คนดูแบบ
อืม อืม
ดูแล้ว เชื่อ
โอไม่โอใช่ไหมเอ้ถ้ามันไม่ดีเราจะพูดไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เออแต่พอเราเล่นไปเสร็จปุ๊บมันแบบว่าเออ เออด้วยด้วยความที่พวกเราเองก็มีคนที่ติดตามเราเยอะเหมือนกัน
<laughs> อืม
เราก็ต้องรู้ cause and effect ที่มันจะตามมาถูกไหมว่าถ้าเกิดเราบอกว่ามันดีไปเออ
อืม มันจะเป็นยังไงใช่ไหม
เออเรามีการหลีกเลี่ยงยังไงอย่างที่บอกไหวพริบ
เออ ด้วยความที่สำหรับ ตัวส่วนตัวซีอ่ะพอตอนที่ซีแบบเป็นวัยรุ่นอ่ะซีรู้สึกว่าทุกอย่างที่ถูกประดิษฐ์ออกมา
เออ อืม
มันดี
มันดีอ่า
แต่มันดีกับใครเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรที่ perfect สำหรับทุกคนแต่ perfect กับการใช้งานของแต่ละคน
ของแต่ละคน
จริงๆต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราอ่ะใช้อะไร
อืม อืม
พอถึงเวลาที่รู้จักตัวเองแล้วต่อไปจะเลือกง่ายแหละก็จะขยับไปที่งบ
อืม อ่า
ว่ามีงบเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่าถูกต้องตรงนี้อ่าเดี๋ยวให้น้องซีพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับเจ้าหญิงแห่งวงการไอทีคนนี้กันต่อครับ
อืม อุปกรณ์ไอทีเป็นเหมือนความรักนะชอบคิดว่าเล่น Camfrog แล้วไม่เป็นไร แล้วโดนอัดคลิป
เออ
แล้วแบล็กเมล